อ่าสวัสดีครับ วันนี้ออกมาพรีวิวตัวของราชาหอยนะครับ ตัวของอ่าพี่ออฟกับพี่โซ่นะครับ แล้วก็น้องน้ำของเรานั่นเอง เดี๋ยวแป๊บจีบเด็กอยู่ โอ้โห ติดซะด้วย ช่างมันช่างมัน อืม วันนี้เราก็จะมาพรีวิว การอำลาทอสอที่เหลืออีกเจ็ดวันของเราไปนะ อีกกุมภาหน้าก็จะมาใหม่นั่นเอง มาพรีวิวกันพร้อมเพลงเลยดีกว่า สักครู่ครับ อ่า นี่ครับ ทอสอที่จะจากเราไปแล้ว อ่า มาพรีวิวกับเพลงนี้เลยดีกว่า
เหตุผลของการจากลาจากกันและกัน สักวันหนึ่งเธอคงเข้าใจเองให้เพลงนี้เป็นพยานแห่งรักเมื่อเรานั้นเหงาใจ แค่คิดว่าสองเราจากกันเหนื่อยใจเหลือเกินไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้เลยจำเป็นต้องเอ่ยปากแม้ไม่อยากลา ไม่ต้องร้องไห้ออกมา ถ้าชีวิตนี้ขาดฉันไป ฉันคงอยู่อาจไม่ใช่ตัวเป็นหัวใจแม้อาจเป็นสุดท้ายที่ฉันได้เจอเธอ สุดท้ายที่ฉันได้มองเธอ จะบอกให้ฟังและย้ำว่าฉันนั้นรักเธอแม้ฉันต้องจากไป แต่ภายในใจนั้นยังรักเธอมีค่าเกินที่ฉันจะลืมความทรงจำครั้งนี้ไม่มี ก็รู้รู้ที่ผ่านมาจากคนคุ้นเคยแต่มีกันและกันเหมือนใครๆต่อจากนี้ไปไม่มีอีกแล้วที่เราใกล้ชิดกันก็รู้ว่าสองเราจากกันนั่นคือน้ำตาแต่ว่าเวลามันรักษาใจและเป็นเครื่องบอกกล่าวว่าฉันคงต้องลา ไม่ต้องร้องไห้ออกมา ถ้าชีวิตนี้ขาดฉันไป ฉันคงอยู่อาจไม่ใช่ตัวเป็นหัวใจแม้อาจเป็นสุดท้ายที่ฉันได้เจอเธอ สุดท้ายที่ฉันได้มองเธอ จะบอกให้ฟังและย้ำว่าฉันนั้น รักเธอแม้ฉันต้องจากไปแต่ภายในใจ ยังรักเธอมีค่าเกินที่ฉันจะลืมความทรงจำครั้งนี้ไม่มีลืม จะไม่ลบล้างไปจากใจ ไม่มีวัน ไม่มีวัน ไม่มีวันเลือนหายไปจากใจ แม้อาจเป็นสุดท้ายที่ฉันได้เจอเธอ สุดท้ายที่ฉันได้มองเธอ จะบอกให้ฟังแล้วว่าฉันนั้นรักเธอ แม้ฉันต้องจากไป แต่ในใจ ยังรัก ต่อให้ตัวต้องตายและเจออะไร ความทรงจำครั้งนี้ ไม่มีลืม
อ่าจบกันแล้วนะครับกับการ preview ตัวราชาหอย ตอนนี้ก็กลับมาเล่นอีกรอบนะครับ ก็ ทอสอก็หมดไปหลายวันเหมือนกันครับ กว่าจะคิดได้ว่ากลับมาเล่นรอบนี้เนี่ยโอ้โห หมดเกลี้ยงเลยครับ ก็คนในกิลด์ก็รอฟื้นฟูอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ เท่าที่เห็น สิบสี่ คนครับ ออนช่วย quest กันบ้างไหมเนี่ย อ่า ก็เป็นอาจจะเป็นคลิป คลิปแรกเลยนะครับ ของการกลับมาเล่นอีกรอบของราชาหอยนะครับ ก็ตอนแรกก็ว่าจะเลิกครับ X-Shot แม่ง โอ้โห โน้มน้าวใจเหลือเกิน ของมาใหม่เพียบครับ แต่ตอนนี้คิดได้แล้วครับ แม่งไม่มันหรอก X-Shot อย่าไปเล่นเลย โปรเยอะชิบหาย อ่า วันนี้ก็ จะทำอะไรกันอีก อ่า ก็มาดูโหมดใหม่นะครับ อ๋อ สำหรับคนไม่ได้เล่นมานานเหมือนพี่นะ นี่ครับ สนามใหม่ล่าสุดเลย มันจะเป็น เจอบอสเลยนะครับ เป็นโหมดบอส ปีนขึ้นไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง อันนี้ก็เป็นโหมดธรรมดานะครับ นี่ก็เป็นบอสหมีครับ กับหุบเขาของเล่นธรรมดานะครับ แล้วก็อันนี้เข้านานแล้วครับ ก็มีหมดคำถามเป็นเกรดหนึ่งถึงเกรดหกแค่นั้นเองครับ ก็สำหรับคนไม่ได้เล่นนานแล้วก็ให้รู้ไว้ว่าเทลแม่งอัปเดตใหม่แล้ว นานแม่งจะอัปเดตที นี่ครับข้อมูลครับ ทำไมคู่ผมกากขนาดนี้ครับ เปล่าครับไม่ได้ใส่ของมา มันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ก็คือการ์ดนั่นเอง นี่เราสามารถดูการ์ดตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องเข้าห้องผสม แม่งก็ไม่ต่างกันหรอกครับ มีทั้งการ์ดกิจกรรมทั้งการ์ดฟาร์มนะ การ์ดฟาร์มนี่คืออะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยจะได้ แล้วก็ตาสามารถเปลี่ยนตรงนี้เลยครับ ไม่ต้องเข้าไปหน้าตาเปลี่ยน บอกมันเลยว่าจัดให้ อยากใส่ตาอะไรก็ใส่แม่งเลย สามารถดูรายละเอียดของตาได้ในนี้นะครับ อ่า คงไม่มีอะไรแล้วครับ ร้านผสมก็เดิมๆครับ ก็ของมาใหม่ก็ มีแค่อลินของลาฟนะครับ ที่เห็นเนี่ยเป็นชุดนี้ครับ ก็หล่ออยู่พอตัวครับ อ๋อ มีมาใหม่ครับ มันเป็นพวกทาสีนะครับ อันนี้ของเก่าแล้ว มันจะเป็นแพนด้าครับ แพนด้าสีทองอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มี อ๋อ อันนี้นานละ นี่ครับ รองเท้าใบไม้ผลิสีดำ อ่า ชุดใบไม้ผลิสีดำ แต่มันถูกมากครับ แต่ต้องมีของผสมก่อนถึงจะเปลี่ยนได้ นี่ครับ ผมปลื้ม ปลื้มอันนี้นะครับ ชอบอันนี้มากเลยครับ สีเหลืองๆ เหมือนขี้นะครับ ผมชอบมาก แต่แม่งสวยจริงนะครับ ยอมรับเลย แล้วก็สีแดง สีแดงมันสดไปหน่อย เหมือนพวกซาดิส มันก็สวยไปแบบนะครับ ก็รวมหมดนี้ก็เป็นแบบ ของผสมใหม่ๆนะครับ อลินอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ขั้นสามแม่งยังไม่มาเลยครับ ผมรอมานานแล้ว ประเทศอื่นเขามาหมดแล้ว สัตว์เลี้ยงก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ มังกรยังไม่เข้า แต่ใกล้มาแล้วครับ อ่า วันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่มาดู คลิปของผมนะครับ คลิปแรกของซีซั่นนี้นะครับ โอ้โห พูดซะยิ่งใหญ่นะ อ่า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เจอกันซีซั่นหน้า